แม็กสตาร์แน็กจะพอวะเดี๋ยวกูซื้อซีแม็กแป๊บไอ้เหี้ย ว่า นอนเดี๋ยวนอนแป๊บนึง
มาผมเอาด้วย
เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเว้ยมันอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวไปเอง
อูมี
กูจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยอุ้ยเหี้ยมืด
เฮ้ย
เฮ้ย 2 ตัวทนาย2ตัว
ตำรวจดิ
ตายเหี้ยตำรวจยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีสองตัว อุ้ยตายเลย
มืดหนึ่ง สอง มาดิสัตว์ โอ้ยเหี้ยตายเว้ยมา ลง เดี๋ยวเจอคนฟาร์มอ่ะ เฮ้อทำใจบัวพัน
ตอนไหนพี่กายบอกว่าเขาเล่นนี่เหรอ
User disconnected from your channel.
เฮ้ย มีของตกเหรอพี่กาย
ของตกเลยไม่ตกเล่นมา
มีของแตก
ตายหนึ่ง ตายสอง กูสไปเดอร์แมนนะเว้ย
พี่ปอ ส้มไปตัวนะ
ฮะ
ส้มไปตัวหนึ่ง
เยสมาถึงก็ได้เฮฟวี่ใส่เล่นว่ะไก รู้สึกว่านายมา3ตัวทำไมนายให้โดนเรายิงแค่2ตัวเองวะ นายอยู่บนหอคอยนี่นะ
โหน้ำนี่เก็บหนึ่งฮะ
พี่ปอยิงให้หน่อยตรงต้นไม้อะ
ต้นไม้ไหนอะ
ไอเนี่ยไอ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ผมอยู่เนี่ยข้างหน้าผมเลย
โดนกูยิงแน่บอกเลยสัตว์
มันอยู่ต้นไม้ตรงไหนอะ
ตายสาม หมดแล้ว บอกอย่ามาฟาร์มแถวนี้พี่ไม่ชอบนี่มันถิ่นพี่น้อง
ต้น
เก่งกับหมากาก็เด็กจริงไงเฮียกูเนี่ย
เอ้ยสัตว์เออเออใช่เออ
<laughs> ยิงแม่งยันคนฟาร์มไอ้เฮียโคตรเก่าเลย
เออเออ
ในตำรวจข้างหน้า เอาพี่กายเป็นไรอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวตายตาย
แป๊บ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 นึงแป๊บนึง
ตายแน่มึง
แม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เอออยู่ไหนไว้สัตว์ <laughs> อยู่บนเทินเขา
เอาพี่กายหลุดเหรอ
ไหน
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆตรง
ใช่อ่ะ
ไม่รู้อะ ไหนอะไปไหนอะ อ้าวนั่นไง อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ย โดนลุมว่ะทำไงดีวะ เยสรู้สึกกังวลเหลือเกิน
ปากดีระวังตายนะ
เยเดอแม่
ไหน ไหนเก่งนักใส่ไอหัวฟุ้งฟิ้งให้มันยิงง่ายๆดิ
งมาฟาร์มกันเป็นขบวนการว่ะไอ้เหี้ย แป๊บนึงดิที่รัก ขอฆ่าเขาก่อนได้ไหม
ฆ่าเตะกันแล้วได้
เฮ้ยอย่าพึ่งแป๊บนึง ตายแม่งให้หมด
มันตายอ่ะ
ฮะ
ตีน
มาอยู่ตรงไหนอามิ
เย็ดมาเก่งกับคนฟาร์มนี่กูเก่าจังเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดเค
โอ้ผี ผีของขึ้นแมงสักหนุมาน
บ้านหนึ่งลงได้ปะน่ะ
อะไรวะกาย
มาว่ะ
แป๊บนึงเพื่อน ยิงคนฟาร์มเล่นอยู่เพื่อน
อ้าว ยิงได้เหรอไหนบอกว่ายิงคนฟาร์มไม่ได้แล้วแต่เซิร์ฟเหรอ
ปอลงได้ปะบ้าน
นี่มันเซิร์ฟธรรมดา
แป๊บนึง
ก็ที่นี่มันบราซิล
เอาลงมา
เหี้ยของไม่ขับ
ไม่
อุ้ยตายสัตว์โดนคนฟาร์มยิงว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเท่มีรถปั๊มรับกูหน่อย
ไม่มี
ตายแม่งอีกทีไงสัตว์ เมื่อกี้ยิงกูนะทำตัวหน้าเด้า
สไปเดอร์แมนใครวะพี่
เฮ้ยกูไง
เหรอ
<laughs> เออ
โหผมว่าแล้ว
ยิงยับ
เจอคุณ
ยิงยับยิงยับไม่ปกตินี่อยู่ดีไม่ชอบยิง
ผม
หนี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 ไม่ไหนวะ อ๋อได้แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ตายเยี่ยมได้ไหม
เห็นปะ
ไม่ตายแค่ไหน ไม่
ไป
ไม่
ดิ
ไม่ไปแล้ว ยิงมาแล้ว เหยียบแม่งอีกทีด้วยว้าว
โอ้แฟนป่าไม่กล้าวัดอะไรเนี่ย
<laughs> แขนกูยาวบอกเลย
เฮ้ยคาร์บอย
ตายหนึ่ง
ไปเราไปต่ออีกที
คาร์บอย นั้นมีนะ
มันหน่อย